ขออนุญาต พักพูดคุยดีกว่า จริงๆ วันนี้ ตื่นมาแล้วก็รู้สึกว่า เห็นข่าว ว่า มีคนลงว่าผมเนี่ย ตาบวมมาก ทำไมไม่นอนอยู่บ้าน โอ้ถ้านอนอยู่บ้านกูจะเอาอะไรแดกล่ะครับนะครับ อ๋อไม่ใช่นะฮะแต่ว่า คือผมป่วยอยู่แล้วอันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วไอ้ตาบวมอ่ะมันบวมปกติอยู่แล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับถ้าใครจะบอกว่าผมตาบวมนะ แต่บางคอมเมนต์บอกว่าผมเมาแฮงจนมาเล่นคอนเสิร์ตตาก็เลยบวม กูจะรั่ว บอกว่าวงนี้เมาแฮงโอ้โห บอกเมาแฮงใช่ไหมพี่เตวงเรานะครับไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เลยสักหยดเลยนะฮะก็คือถ้าเกิดดื่มแค่นี้ก็คือลงไปกองกับพื้นเลยนะครับอันนี้คือเจ็บปวดที่สุดแล้วนะครับ บอกว่าผมติดเกมเล่นเกมจนถึงเช้าผมยังดีใจมากกว่านะครับ อ่ะพี่เตทักทายชาว ICONSIAM หน่อยครับส่งเสียงพี่เตด้วยนะครับ
สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว ICONSIAM ทุกท่านครับ ปกติ ปีที่แล้วเราได้เขาน์ดาวน์ด้วยกันใช่ไหมแต่ว่าปีนี้เรามา Merry Christmas ด้วยกัน ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมสนุกมากแล้วก็ snare ผมได้แตกไปที่เรียบร้อย <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่าข้างนอก เดินผ่านไปผ่านมารู้จัก Three Man Down หรือเปล่าครับ แต่ว่าเพลงต่อไปของพวกเราคือเพลงเปิดตัวเขานะครับ ผมว่าพวกคุณน่าจะรู้จักนะฮะ ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ ขอบคุณที่มาดู Three Man Down แล้วก็ Pixie นะครับ เราเจอกันใหม่ปีหน้านะครับ ICONSIAM ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ไหนๆวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับ อยากได้ เป็นของขวัญให้วงแล้วกัน ลองร้องเพลงได้ไหม ร้องเป็นนักร้องปะ เป็นนักร้องอ๋อเป็นมือกีตาร์ เอ๊ะ ร้องเพลงได้ไหมช่วยขึ้นมาร้องกับพี่หนึ่งเพลงได้ไหมครับ ร้องเปิดตัวเขาเป็นไหม เป็นไหมชื่ออะไรครับ
ชื่อกอล์ฟครับผม
น้องก๊อฟส่งเสียงน้องก๊อฟด้วยนะครับผมครับ ไป อ่ะเอาไมค์ให้น้องก๊อฟหน่อย โอเคไปครับ อ่ะเดี๋ยวกูถ่ายให้เดี๋ยวกูถ่ายให้ ร้องไปเลยร้องไปเลย Yeah และนี่คือ เปิดตัวเขาของน้องก๊อฟ อ่ะ
อย่าใจร้อน จะบอกฉัน จะคบกันมันต้องดูกันไปนานๆโอเคเธอ ฉันเชื่อเธอ เพราะรักเธอ ฉันก็เลยยอมถูก จากที่มาเกือบปีถ่ายรูปคู่ก็เก็บไว้ได้แค่รู้ไม่รู้เลยว่าเธอต้องรอถึงเมื่อไหร่ และฉันก็จากไปทิ้งฉันไว้กับเรื่องราวที่คาในใจ ถ้าเธอคบคนใหม่จะทำเหมือนกับฉันไหม และเธอก็เปิดตัวเขา ทั้งที่เพิ่งคบกันได้ไม่นานแต่ตอนนั้นบอกกับฉันเรื่องความรักต้องใช้เวลาไม่รู้สึกแบบไหนตอนนั้นถ้าใจฉันรอเธอทำไม เธอดูภูมิใจกับแฟนใหม่มากๆเลย ตอนที่เราคบกันฉันรอในวงการเป็นชาติเลย ที่ไม่มีใครรู้เลย ว่าเรานั้นเคยคบกัน และที่เธอนั้นไม่เคยจริงจังกับฉันเลยสักครั้ง ที่เธอนั้นใส่ใจ กับตัวเขาแบบยิ่งใหญ่ ที่เคยบอกกับฉันมันไม่ใช่รัก คบกันมาเกือบปีถ่ายรูปคู่ก็เก็บไว้ได้แค่รู้ไม่รู้เลยว่าเธอต้องรอถึงเมื่อไหร่ และเธอก็จากไปทิ้งฉันไว้กับเรื่องราวที่คาในใจ ถ้าเธอคบคนใหม่จะทำเหมือนกับฉันไหม และเธอก็เปิดตัวเขา ทั้งที่เพิ่งคบกันได้ไม่นานแต่ตอนนั้นบอกกับฉันเรื่องความรักต้องใช้เวลาไม่รู้สึกแบบไหนตอนนั้นถ้าใจฉันรอเธอทำไม เธอดูภูมิใจกับแฟนใหม่มากๆเลย ตอนที่เราคบกันฉันรอ แฟนคนนั้นที่เธอรู้ใจ แฟนคนนี้จะคบทำไม คุยกันนานแต่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้เลยจะเอาเวลามาได้ไหม จะเอาไปขอคนที่เขาจริงใจ และเธอก็เปิดตัวเขา ทั้งที่เพิ่งคบกันได้ไม่นานแต่ตอนนั้นบอกกับฉันเรื่องความรักต้องใช้เวลาไม่รู้สึกแบบไหน ตอนนั้นถ้าใจฉันรอเธอทำไม เธอดูภูมิใจกับแฟนให มันมากมาย ที่เราคบกันฉันรอนานๆเป็นชาติไหน
สัมภาษณ์หน่อยครับ ตอบด้วยไมค์ตอบด้วยไมค์มาจากโรงเรียนอะไรครับ
วัดราชโอรสครับผม
พระราชโอรสนะครับผมโอ้ เพื่อนๆมาเชียร์ด้วย อ่ะ ฝากผลงานหน่อยครับจะออกซิงเกิลใหม่หรือยัง
ตอนนี้ยัง <laughs> อุ้ยยังไม่มีเลยครับแต่ก็เคยอยากออดิชั่นค่าย
โอเค ไว้เจอกันบนเวทีใหญ่ๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
Merry Christmas and Happy New Year นะครับผมขอบคุณครับไป ขึ้นยังไงวะนะมันขึ้นยังไงวะนะ ขึ้นไปยังไงก็ลงทางนั้นแล้วกันนะโอเคนะ โอเค โอเคครับ